เยี่ยมเนอะ เป่าให้มันแตก
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับในช่องของคุณครูกอล์ฟแก๊ป Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูลูกๆนะครับ ในการแข่งขันกิจกรรม กินวิบากนะครับ กินวิบากต่ออักษรนะครับ เนื่องในงานวันสุนทรภู่นะครับสำหรับ การแข่งขันนะครับ ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ เชิญติดตามรับชมเลยนะครับผม
ให้มันหมดให้มันหมดให้มันหมด เอามันหมดเร็วๆเร็วๆเอาเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย น้ำด้วยน้ำด้วยน้ำให้มันหมดด้วย ไปเลยพี่กินน้ำมันหมดเร็วๆ เป่าแห้งๆ เอาปากข้าเป่าเร็วๆ เดี๋ยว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 เขาบอกให้ได้กลับมาเลยนั่นเห็นบ่ เอาเห็นหยัง ให้เขามาแตะมือก่อนให้เขามาแตะมือก่อนโอ๊ย อย่าเพิ่งล้างอย่าเพิ่งล้างอย่าเพิ่งล้าง ยังไม่ให้ล้างเดี๋ยวค่อยล้าง เร็ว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  เร็ว มีเลยพี่ เร็ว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  ออกวิวเร็ววิว นี่ยังนี่ อ๋อ เป่าเป่าเร็วๆโอ้ยขนมก็ออกข้ามือ เป่าดีๆก้มลงอีก เอาลูก กินขนมกินขนม อ่ะกินกินเร็วๆ เอาเร็ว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  อย่าให้มันได้ตัว นี่ดิถึงไหม เยี่ยมเนอะ เป่าให้มันแตก ใส่ของนายคิงเอาไปแล้วจี ไม่ใช่แล้ว อย่าฟ้าเรียนอย่าฟ้าเรียนพี่ เดี๋ยวค่อยเรียนเดี๋ยวค่อยเรียนอย่าฟ้าเรียนมันสกปรก เอาอีกระวังแตก ยิกเอายิกเอายิกเอา ยิกเอา ตายไปดิเอาไปดิ ยัดเข้าไปมันแขนยัดเข้าไปเร็วๆยัดเข้าไปเร็วๆ ทำยังไงยัดเข้าไป มันขู่ลงข้างล่างกูนะมันกินยังไงวะ ถ้าไม่ต่อแถวปรับแพ้ ไม่อยู่เป็นแถวปรับแพ้ มาอยู่เป็นแถวใครแถวมันไม่งั้นปรับแพ้ งานเข้าไปมันเหมือนกูนะมันขู่ลงข้างล่างกูนะ ลูกเล็กเอาคำที่เหลือไปพร้อมนะ งานเข้าไป ไปเอาไปต่อ มันแขนเร็วๆยัดเข้าไปเร็วๆเอาไปต่อไปต่อเร็วๆต่อ เอาไปต่อเร็วๆไป เร็วๆไป เอาวางไว้ไปเร็วๆไปต่อไปนายพี่เอากินให้น้องก็ดีนายพี่ กินให้น้องดูเร็วๆ เร็วเรียงให้มันเป็นแถวเดียวกันเร็วๆมันแขนหนีบทั้งล่างก็ได้ลูกหนีบทั้งล่างก็ได้ นี่ได้คำว่าอะไรเนี่ยอ้าวดู
โอ้ยยังเนาะ
ตัวอะไรตัวอะไร
เอาคู่ขาเศษ
มันอีเสียจังเลย
เอาคู่ขา
นั่นเอามาอีกคุณเนาะอีก เสร็จแล้วไปนั่ง แถวแรกนั่งลงแถวไหนเสร็จแล้วนั่งลง คำว่าอย่างวะ
ลมและพา
<laughs>
ปลาลามปลาลาม
คำว่าอะไรเนี่ยคำว่าอะไรเนี่ย นี่คำว่าอะไร โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่านว่ายังไงนะ โอเคเสร็จแล้วเป็นหมดหรือยังเอามาติดให้มันหมด โอเคมาติดให้มันหมดเร็ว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 